สวัสดีครับ บทความนี้ผมก็บันทึกไว้นะครับ เตือนความจำตัวเองเนาะ ในเรื่องของการ ตื่นในฝันเนาะ เมื่อคืนนี้นะครับ จันทร์ที่สิบกรกฎาคมเนาะ อือฮึ ใช้คำว่าเมื่อคืนนี้นะครับ ประมาณช่วงเกือบเช้าเนาะ อือฮึ ประมาณสักตีสามนะครับผม ผมฝัน ฝันเสมือนจริงนะครับผม จริงๆก็ตาม ตามฟังบทความนะครับ ที่เกี่ยวกับ การทำสมาธิการตื่นรู้เอ่ยไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมตัวเราเองก็ยังไม่ค่อยได้ปฏิบัติเท่าไหร่นะครับคลองศีลคลองธรรมก็ยังไม่ได้ครบเท่าไหร่เนาะอือฮึ อ่าแล้วทีนี้ เมื่อวานนะครับก็เกิดเหตุการณ์ อ่าจริงๆผมก็ เคยตื่นในฝันแล้วแหละแต่ไม่ไม่เคยชัดเจนขนาดนี้ อ่าวันวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผม ได้รู้ว่าการตื่นในฝัน อ่ะผมอธิบายคร่าวๆก่อนเนาะก่อนที่ผมจะกลับไป ย้อนความเดิมนะครับ ในคืนนั้นที่ฝันร้ายขึ้นมาก่อนแล้วพอ ไปฟังบทความจากนั้นก็ได้ทำสมาธิก่อนนอน ภาพในฝันที่ control ได้เนี่ยมันเหมือนในเกมเพลย์ PlayStation เลยนะครับผมเห็นแค่ท่อนแขนอันนี้คือสำหรับผมนะครับ คิดว่าจริตบางคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมตื่นในฝันที่ชัดเจนมาก ในฝันเห็นภาพชัด จะบังคับให้ตัวเองอยากไปตรงไหนก็ไปอย่างนั้นทำอย่างนั้นในฝันเลย อือฮึ และไม่ใช่แค่รอบเดียวนะครับผม ตื่นขึ้นมาแล้วก็ <laughs> สงบนอนลงไปอีกสองครั้งซ้อนกันเลย ก็ปรากฏว่า ไม่รู้ว่าผมปฏิบัติถูกหรือเปล่าเนาะผมฟังบทความของอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่ท่านบอกว่าการทำสมาธิน่ะเมื่อเราตัด อายตนะได้นะครับผม เนี่ยท่านก็บอกว่า ตอนเช้าๆนั่นแหละนะครับก็เข้าตำราแกเลยนะครับก็เป็นอย่างที่แกพูดจริงๆนะครับผม ตอนที่อยู่ในฝันอือหือ เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ สิ่งพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ เป็นการรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับผมอือหือบอกกันไม่ได้หรอก อืมเดี๋ยวผมเล่าย้อนกลับมาก่อนก็แล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้เคยฟังบทความของอาจารย์ท่านนี้นะครับบอกว่าเราดึงพลังงานความฝันนะครับ ออกมาใช้ในโลกจริงได้นะครับอืมอธิบายเห็นภาพเลยนะครับ สำหรับคนที่ฝัน แล้วก็ตื่นฉับพลันขึ้นมาแต่อารมณ์ยังค้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธดีใจเสียดาย นะ อารมณ์นั้นนะมันยัง ออกมานะครับในโลกความจริง อือฮึมันเลยผนวกได้ว่า บางท่านที่ เข้าไปเรียนรู้นะครับ ความรู้ในฝัน อันนี้ท่านเล่าให้ฟังประมาณนี้เนาะ คือทำสมาธิตั้งจิตว่าไม่เคยเป็นการวาดรูปมาก่อน ไม่เคยเชี่ยวชาญเรื่องไหนที่แบบว่า ยังไงล่ะ ทำไม่ค่อยได้มาก่อน ทำได้แบบครึ่งๆกลางๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย พอไปเรียนรู้ในฝัน พอตื่นขึ้นมาก็ทำได้ <laughs> อย่างเชี่ยวชาญ เออ นี่ยกตัวอย่างว่าการ การที่เราอ่า ดึงพลังงานในฝันออกมาใช้ข้างนอกได้ นี่ อันนี้ อันนี้ผมเห็นชัดเจนเลยว่ามัน มันเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นอะไรที่ไม่ได้งมงายเนาะ อือฮึ เป็นอะไรที่จับต้องได้ อือฮึ จากนั้นเล่าถึงเมื่อวานก่อนนะครับ ผม ผมก็อารมณ์ค้าง ปกติผมก็จะถือผีอำเนี่ยเอียงเนี่ยหูผีหูดากนอนโรงแรมเอียงเนี่ย มันจะ มันจะรู้เลยว่าตอนนี้จะ โดนอำ ผะอืดผะอมก็จะตื่นได้เลย โอ้ เมื่อยเมื่อย แต่ทีนี้ต่างกัน เป็นประสบการณ์ใหม่ครับ เออ เป็นอะไรที่แบบว่า อืม เมื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจำ จำฝันตอนนั้นได้ว่าประมาณว่า อือหือ เครียดให้เจ้าของอะนะ โอ้ ก็กูจะรับได้เนาะ รับปุ๊บ ดันมาฝัน แล้วฝันมันไม่ตื่นอยู่ยังตอนนี้วะ อารมณ์มันค้างมันโมโหในในฝันผมจำเหตุการณ์คร่าวๆไม่ได้ ท่านถึงบอกว่าเมื่อเมื่อตื่นขึ้นมาจำไม่ได้ รีบบันทึกไว้เลย เหตุการณ์ครั้งนั้นมันยังมันยังโกรธค้างเนาะ ตื่นมาผมรู้สติแล้วเด้ แต่แม่งยังโกรธค้างอยู่ โคตรแม่งอยากเข้าไปห้องเนี่ยฝันแน่ โคตร ห้องแม่งนั่นแหละ ห้องคือมาแม่งในห้องอะไรที่อารมณ์มันค้างอยู่อะ อืม อารมณ์ค้างในฝัน เนาะ แต่ตื่นออกมา ร้องดังๆในอารมณ์จริงเลย เหตุการณ์จริงในห้องเลย นั่นเป็นเรื่องของเมื่อวาน แต่พอวันนี้ เออ สักประมาณตีสามเนาะ เดี๋ยวผมเล่าเป็นไทม์ไลน์ไปเนาะ พอมาวันนี้ เปลี่ยนอีกแล้วไหม เออ นี่คือการ ทำสมาธิจริงๆผมไม่เคยทำจริงจังเลยนะ เรื่องของสมาธิ มีแต่ศึกษาบทความของอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ นะครับ ผู้เปิดแนวทางทั้งหลาย อ่าฮะ ซึ่งทำให้เราได้ข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งเป็นภาคทฤษฎีนู่นนั่นนี่ แต่ยังไงก็ไม่สู้ปฏิบัติครับ เนาะ ขนาดผมปฏิบัติแค่ตรงนี้ แต่พอจะรู้ทฤษฎี เหมือนที่จะแบบคล้ายๆว่าเท่าทัน ถ้าอาการอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ อยู่ขั้นนี้แบบนี้ เราทฤษฎีมาก่อน กับทฤษฎีงูงูปลาปลาแหละ ตามภาษาเจ้าของเข้าใจนี่แหละ เนาะ จากการสั่งสมมานะครับ ตอนนี้ผมอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ ก่อนจะมาถึงสภาวะตรงนี้ของศีลของธรรมบ้างไม่อะไรบ้าง ทางโลกทางธรรมบ้าง มันก็ต้องโอ้ มันก็ มันก็อยู่ที่คน เหมือนกันเนาะ บางคนไม่เอาทางนี้เลยนะครับ เรื่องจิตวิญญาณตื่นรู้สมาธิ นะครับ ที่เขาบอกว่าเฮ็ดบุญมาบ่ส่ำกันล่ะ ผู้ใดเฮ็ดบุญชาติก่อนมาหลายปุ๊บเนี่ยคือปฏิบัติมาหลายชาติแล้วมันก็จะไปง่ายหยังผมก็บ่ฮู้ดอกผมก็ฟังไว้ แต่สำหรับสภาวะตัวผมเองผมก็คิดว่าผม ก็สนใจทางนี้มันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติครับ เมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับ มันจะมีอะไรเข้ามาเหมือน เหมือน เรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญแหละปานโชคชะตาถือขีดไว้อย่างประมาณเนี่ย มันก็มีเค้าโครงที่เป็นไปได้อยู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องของตัวผมเอง ทีนี้เหตุการณ์นี้จำชัดได้นะครับผมปกติตัวแม่ผมผมเล่าถึงความฝันเนาะเสด็จตื่นเทื่อแรกตอนตีสาม <laughs> ปกติผมกับแม่ผมเนี่ย ตัวผมเองก็เป็น คนที่คุยกับไผบ่มีเหตุผลมันไม่ค่อยได้นะแม่ ผมเลยอยากเอาหัวตำฟ้าแม่ มันหงุดหงิดไปหมดเหตุผลอยู่ต่อหน้าแต่บ่ใช้เหตุผลคุยกันน่ะ แถมยังเอาอารมณ์มาเหวี่ยงเขาอีกน่ะอย่างเงี้ยผมแบบ พลังงานเหล่านี้มากระทบผมผมนี่มันเป็นพลังงานลบผมผมต้องกระซวกออกมา มันต้องปี๊ดมันต้องระบายออกมานะครับสำหรับพลังงานร้ายๆที่ปล่อยมาใส่ผมซึ่งเรา มีแต่พลังงานดีๆในฝันนั่นก็คือ เขาโครงมันก็ใช้คล้ายๆบ้านผมแหละเหมือนว่าพายุมาปิดหน้าต่างบ่ได้ไหมผมปิดอยู่ชั้นสองผู้เดียวปิดปุ๊บแม่งคือปิดบ่ได้เธอว่าโอ้หน้าต่างพังแล้วก่อนพังลงมาสลางปุ๊บนี่เอ้าอันนี้ผมเล่าคร่าวๆแม่ผมเฮ็ดหยังกับบ่ฮู้เอ้าแม่คือบ่ซอยผมปิดเนี่ยแม่ก็บอกบ่บ่บ่ต้องปิดดอกมันคือมาเฮ็ดจังซี่เอ้าเฮ็ดจังซี่น่ะถึงแล้วแม่แม่ฟังมาซอยผมจักเราเฮ็ดอีหยังของเราอยู่บ่ฟังเขาเลยว่าแม่ผมนี่ ในฝันความคิดเราว่าถูกต้องแล้วมันต้องมาทำตรงนี้ก่อนจุดนี้ก่อนแม่แม่มาซอยผมแม่ เราเราหัวลั่นเราแบบมึงก็มาเฮ็ดจังซี่แล้วไปเฮ็ดแนวอื่นขวางกันสะไส้เหมือนชีวิตจริงเลยผมกับแม่ผมผมก็ปีแตกนะไอ้ฝัน เสือกตื่นขึ้นมาก่อนเสือกตื่นขึ้นมาผมว้า อันนี้ตื่นแล้วนี่มานี่ตื่นละเฮ้ออารมณ์ยังค้างปุ๊บผมห้องแห้งๆยังขับห้องเลยโคตรแม่งเอ้ย โอ้ย อารมณ์มันค้างอ่ะมันต้องกระซวกพลังงานเหล่านี้ออกไปอ่ะอะไรที่มัน dark ที่มันเรารับคลื่นความถี่พวกนี้เข้ามานะครับ มันต้องเอาออกไปว่ามันอึดอัดมันอยากวากมันอยากระบายมันอยากโคตรแม่งห้องสุดๆอ่ะไม่ไม่สบายใจมันเหมือนมีอะไรติดเป็นก้อนดำๆอยู่ในใจทะมึนทะมึนอ่ะมันมาจำใส พลังงานเหล่านี้แล้วผมเริ่มสัมผัสผู้ใดที่ เหมือน อ่ะผมเล่าตรงเหมือนแฟนผมที่ บางครั้งเขาเหวี่ยงอารมณ์มาซึ่งอารมณ์ไม่อุเบกขาไม่วางเฉย อือฮึในไอ อ่าในอายตนะของขันธ์ห้านะครับก็คือจินตนาการไปแล้วแล้วก็ตัดสินไปแล้วจังซี่ แต่บ่ได้เว้าในอารมณ์ที่ว่างเฉยเป็นอารมณ์ที่เสียงสูง เสียงแหลมเสียคลื่นความถี่พวกนี้มีจริงนะครับมันมากระทบนะครับสำหรับคนที่ปฏิบัติสมาธิแล้วมันรู้สึก เป็นหยังคือบ่มีเหตุผล เป็นหยังคือใส่น้ำเสียงจั่งซี้ เป็นหยังคือตัดสินในเรื่องที่ยังบ่เกิดขึ้น คือบ่ฟังเหตุผลเรา คือบ่ถามดีๆ คือบ่อิหยังจั่งใด นี่ลางเทื่อออกร่ำไร ลางเทื่อออกกูใหญ่แล้วบอกดีๆก็ได้ บอกแป๊บเดียวกูก็เข้าใจ มึงขี้หัวควายหยังกูก็บ่รู้ เออ ประมาณนี้เนาะ แค่นั้นแหละครับ นั่นคือตื่นครั้งแรกตอนตีสาม ผมก็โอ้ย หัวใจมันคือยังสั่น มันคือยังบ่เงียบว่าโคตรแม่งฝัน <laughs> มันป่านนี้พุ่นว่าพลังงานจากฝันออกมาทางนอก เออ อ่า แล้วทีนี้ก็ อืม ผมก็เข้าห้องน้ำ มีมังคุด ผมก็ไปกิน ก็คืออยากให้ลมหายใจ คือว่าให้ ให้ตัวจิตตัวสมาธิเนี่ยมันไปเกาะตรงอื่นก่อน ให้มันสงบก่อน เพราะจิตคนเรามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันอาการเรานี่มันบ่เป็น มันบ่เป็นทุกมื้อทุกยามดอกเนาะ อือฮึ ก็เข้าห้องน้ำครับผม แล้วก็ไปเหยียดขาเหยียดแข้งเมื่อย เฮ็ดให้อารมณ์มันเปลี่ยนเนาะ ให้มันใจมันสงบ แล้วก็ฟังบทความของท่านอาจารย์คนเดิมนะครับ ท่านก็เล่าให้ฟัง ก็ฟังประวัติท่าน เพราะว่าท่านเป็นคนที่ตื่นในฝันแล้วก็เอาความรู้ในฝันนะครับ มาใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็พิสูจน์ด้วย โอ้ ประจักษ์หลักฐานพยาน ท่านก็เป็นคนที่ โอ้ เป็นด็อกเตอร์ เป็นอิหยัง บ่เชื่อ เพิ่นสิเชื่ออิหยังจั่งใดล่ะ สำหรับคนที่เขามาให้บทความจั่งซี้ เราต้องให้ความเคารพ อ่า ฟังไว้ก่อน แม่นบ่แม่นเราก็เป็นแนวทาง เราคิดเองได้ อันใดมันน่าเชื่อ อันใดมันปรับใช้ได้ เราก็มาใช้ มันจะเป็นเช่นนั้น หึ แต่ไม่ใช่ว่าบางคนจะเป็นเช่นนี้เนาะ มันก็แล้วแต่คน บางคนจริตไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผม ผมก็น่าจะเชื่อหมดใจแล้วล่ะ อือฮึ จากนี้ก็มีโอกาสคงจะเฮ็ดสมาธิไปเรื่อยๆ อ่ะ ก็ฟังบทความไป ก็ไปสงบใจในห้องน้ำ กับภาพห้องน้ำนั่งกิน อ่า มังคุดอยู่หน้าโถส้วมเอาขางับโถส้วม ยืดเส้นยืดสาย บิดไหล่ คล้ายๆเป็นโยคะในตัว เมื่อยหมู่ในกระบีบเจ้าของ เออ กำหนดลมหายใจไปนำ อือฮึ แล้วก็ทำสมาธิไปด้วย อ่ะ จากนั้นฟังบทความได้ประมาณสองบทความ ผมก็เลยเข้านอน พอตอนเข้านอนผมก็ทำสมาธิก่อนนอนอย่างที่ อ่า ท่านบอก ท่านอาจารย์บอกเนาะ อาจารย์ อ่า ท่านชื่อด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์นริสา ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ เพราะผมเพิ่งรู้ชื่อแก อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวข้อมูลเบื้องต้นพวกนี้ก็ เดี๋ยวยังไงผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าท่านเป็นใครอะไรยังไง เพราะผมก็เพิ่งตามฟังบทความของท่านเนาะ เพราะผมทำสมาธิ ซึ่งเจ้าของเขายังเห็นบ่เก่งดอก แต่ก็กำหนดลมหายใจ แต่มันก็จะมีภาวะหนึ่งที่เขาบอกว่า เมื่ออายตนะหลายๆอย่างเริ่มดับ ขาจะกระตุกนิดนึง เพราะว่ามัน มันเริ่มประมาณว่า เอ้ย บ่ใช้งานกูแล้ว มันก็จะกระตุกนิดนึง แล้วก็มันก็จิตมันก็จะเริ่มแขนขาไป มันก็เบา มันก็ตัวลอยอย่างที่ท่านว่า แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่จะดับคือหูดับ เนาะ หูนี่จะดับเป็นสิ่งสุดท้าย จากนั้นผมก็นั่งฟังบทความของท่านจน จนท่านบอกว่าเล่าถึงเหตุการณ์ที่ไป อ่านั่งทำสมาธิที่วัดแล้วก็มีเหตุการณ์เจอผีเจออะไร ท่านก็เลยบอกว่าเออถ้า ใครกลัวก็อย่าเพิ่งฟังตอนกลางคืน พอหูได้ยินปุ๊บจิตมันเริ่มวับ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 แต่ผมก็ดึงกลับขึ้นมาไม่ได้มีความกลัวแต่ก็เออ พอแล้วล่ะก็เลยเข้านอน พอเข้านอนนั่นแหละครับโอเคนี่ก็คือหนัง ถ้าเป็นหนังก็หนึ่งส่วนสามของเรื่องแล้วสาระสำคัญที่ผมจะเล่าว่านี่คือเหตุการณ์จริงที่เจอด้วยตัวเอง การตื่นในฝันที่ชัดเจนที่สุดแต่ผมตื่นสองครั้งนี้ขึ้นเดียว บางคนเฮ็ดยากนะเพิ่นฝึกมาตั้งหลายปี แต่ผมฝึกไม่ค่อยเท่าไหร่สิบ่ได้ยองดอกว่าเจ้าของเก่งอีหยังจังใดแต่มันเกิดขึ้นจริงก็เว้าจริงบ่ได้อวดอุตริ แม่นบ่ล่ะ มันเป็นจังไดก็ต้องเว้าซั่นออกมา ตื่นในฝันครั้งแรกผมก็รู้สึกว่า ตัวผมเองมันน่าจะผูกด้วยกับเหตุการณ์จริง เจ้าอาวาส ที่วัด ปัจจุบันที่ผมอยู่นี่แหละมันก็จะเป็นจิต ที่มันอย่างนี้ผมไม่ค่อยศรัทธาใน อ่า ท่านที่ไม่น่าศรัทธาหรือว่าอะไรยังไงในสายตาของผม หรือหลายท่านที่ดูรวมๆประมวลแล้ว คล้ายๆว่าเอาทรายมาถมในวัดวัด ที่บ้านผมนี่แหละ ผมคิดว่าตัวอีโก้ของผมตัวตัวตนของผมเนี่ยก็คือที่เคยไปฟัดไปเหวี่ยงที่ไม่พอใจเนี่ย ผมเดินเข้าไปวัดบุหูเลยเห็นกองทรายอย่างกับบุหูแล้วถอดเกิบโยนเข้าไปในศาลาก็เลยซึ่งเป็นคล้ายๆหอระฆังอาจจะไปถือผ้านอย่างเขาเฮ็ดพิธีอย่างกับบุหูล่ะเออคือแก่กูบ่พอใจอ่ะกูโยนเกิบใส่แม่งเสือพระเฮ็ดหัวเคว้งกูบ่รู้ล่ะเอออันนี้คือในฝันเนาะ พอเดินเข้าไปปุ๊บพอเข้าไปถึงว่าโอ้ทำแก่งว่าเดี๋ยวผมจะมาเอาเกิบขึ้นแต่หัวล่ะว่าเจ้าของแก่งเขาเฮ็ดพิธีอยู่บาทผู้เฒ่านั่งอยู่สะสุสะซ่ายเหมือนกวนตีนนั่นเนาะอืมพอเข้าไปถึงปุ๊บในฝันครั้งแรก เห็น แต่ผมไม่เห็นหน้าเป็น เป็นพระหนุ่มครับ ที่ห่มผ้าเหลืองซึ่งไม่ใช่เจ้าอาวาสองค์นั้น น่าศรัทธามากๆเพิ่นบ่มี อาการอันนั้นเลยเพิ่นอุเบกขา ไม่ได้ไม่เหลียวมองหน้าเลยอันนี้คือในฝันนะครับ เหมือนตัวผมในฝันเนี่ยก็คือ มุมมองตอนนั้นผมเป็นมุมมองของบุคคลที่สามนะครับไม่ได้มองผ่านตานะผมเห็น โตผมเป็นโตก็คือ คล้ายๆผมดูหนังอยู่อือฮึ แล้วก็ ท่านก็น้อมเข้ามานะครับ อ่าพระนะครับหรือเณรรูปนั้นรู้สึกจะอายุน้อย นะครับรูปร่างสันทัด พ่อป่านเห็นเจ้าของบวชอยู่แล้วก็ เห็นจิตเจ้าของ แต่ผม ผมไม่รู้ว่าภาวะตรงนี้เป็นไร น้อมมาแล้วก็เอาพนมมือใส่กันเอาหัวจดกันนั่นสิแหละครับแล้วผมก็รู้สึกวืบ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  วืบวืบแล้วก็อ้าว กึ่งหลับกึ่งตื่นเพิ่งรู้ว่าเอ้านี่มันอยู่ในฝันแล้วของพ่อก็อยู่ในฝัน ท่านก็บอกอยู่ว่าภาวะตรงนี้นะครับมันเป็นอย่างนี้ นะครับการตื่นในฝัน พอผม กำลังจะพ้นภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นกำลังจะตื่นปุ๊บ รู้แล้วว่าภาวะตรงนี้เพราะว่าเคยฟังท่านว่ามันเป็นภาวะอะไร อันนั้นคือครั้งแรกมันสิตื่นขึ้นมาละผมขออีก นะอาจารย์อาจารย์อ่าบอกว่า จงครองสภาวะนี้ให้นานที่สุด ให้มันยืดออกมากที่สุด อือฮึเมื่อคุณชัดเจนในฝันตื่นในฝันและก็บังคับฝันบัดนี้ ครั้งที่สอง ไม่ใช่มุมมองของบุคคลที่สามเป็นมุมมองสายตาของตัวเองเหมือนเล่นเกม Play ทูนั่นแหละ หรือ Play PlayStation เลยเห็นแต่ต้นแขนเจ้าของ วิ่งไปเหมือนเหมือนเกมอ่า อ่าเกมอะไรนะที่ยิงปืนอ่ะ วิ่งไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นมีด อย่างนั้นเลย เนี่ยเห็นภาพในฉากปุ๊บบังคับในฝันได้ว่าจะไปตรงนี้เฮ้ยเห็นตรงนั้นน่าจะเป็นน้ำเดี๋ยว ก็เคยฟังเบื้องต้นว่าถ้าคุณอยากตื่นขึ้นมาอีก การเหาะได้ลอยได้โดดน้ำโดดตึก เอามา กูโดดลงน้ำนู่นจากสะพานสูงโดดปุ๊บตกลงน้ำครับอย่างนี้ตกลงน้ำปุ๊บฮู้ว่าเจ้าของอยู่ในฝันเนี่ยเอ้าบัดนี้ถามมึงว่าสภาพจะเป็นยังไงต่อปุ๊บ พอขึ้นมาจากน้ำได้ปุ๊บเจอเมืองหนึ่งซึ่งเป็นวัดใหญ่มาก กำลังจะวิ่งไป แล้วก็งานศิลปะของวัดนี่มีรูปเขียนผนังแล้วก็มีคนเหมือน เหมือน เหมือนทั้งหมู่บ้านเป็นวัดอะครับใหญ่มากยาวเป็นซอยเลยเป็นวัดกัน ไงก็วัดหลวงหลายๆวัดละ อืม ประมาณว่าเซ็นทรัลทั้งเซ็นทรัลเป็นวัดแล้วก็เลี่ยงกันทั้งซอยอะไรประมาณเนี้ยแต่จะมีภูเขาสูงๆอยู่ที่ผมมองเห็นข้างบนว่าเฮ้ยแสงขึ้นหลายทว่าตรงนี้ละมีมาบอกกูสิไป ใส่ล่องเหาะมังนู่นเนี่ย เหาะมาขึ้นยังเหาะมาขึ้นเว้ยยังบังคับ control บ่ได้แต่ครั้งแรกที่ผมทำที่ผมตื่น อย่างชัดเจนในฝันเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยเฮาเฮ็ดได้โดนปะนี้ เฮาเพิ่งเริ่มเฮ็ดสมาธิ ต่อไปจะเฮาเออเศร้าแดกเราซ้ำอบายมุขอบายภูมิหัวข้วยหยังทั้งหลาย เฮ็ดให้ใจบริสุทธิ์ต้องกินเจต้องกินหยังต้องเฮ็ดคือเขาคาเนาะมันสิไปฮอดไส พลังงานเหล่านี้มันมีจริงนะ คนเฮาคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นหยังมันคือไปได้จังซั่นจิตกับกายมันต่างกันมันมีหยังอีกหลายอย่างที่ต้องศึกษา เกิดมาชาตินี้เอาเกิดมาชาติหน้าก็จำบ่ได้แล้ว มาเอาแม่งชาตินี้ล่ะผมว่าคันมีโอกาสมันก็อยากไปเรียนรู้มันจะเป็นหยังไสเนาะ อันนี้ผมแค่เริ่มต้นแล้วท่านบอกว่าครั้งแรกนี่มันไม่ใช่การตื่นรู้เลยยังห่างไกล เออ แล้วบ่ต้องหวังว่าจะไปฮอดนิพพานเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดให้แจ่มใสเฮ็ดให้เบิกบานให้มันบ่ค่อยทุกข์ก็พอแล้วคนเฮาคันนักในมันแจ่มใส แล้วทีนี้นั่นแหละครับ ครั้งที่สองผมตื่นขึ้นมาผมก็ กำลังจะแล่นไปล่ะกำลังจะแล่นไปวิมานเมฆ ทึ่งๆหั่นล่ะ เป็นไฟระยิบระยับแบบ กำลังถึงในความคืนในฝันนี่ว้ายหมองนี้มันต้องคักแน่นอนนะผมก็เหาะไปแล้วโอ้โห คอนเหาะไปได้ขึ้นหนึ่งคือจะได้ประสบการณ์ในฝันอีกอย่างนึงนู่นนั่นนี่เนาะ นี่ขนาดตอนนอนผมยังไม่ได้ภาวนาเป็นจริงเป็นจังว่าจะขออะไรในนั้นแบบไหนอืมแต่นี่รู้แล้วเจอกับตัวเองว่าการตื่นในฝันอย่างชัดเจน ผมพูดง่ายๆสำหรับจริตผมนะครับครั้งแรกนี่คือเหมือนเล่นเกม PlayStation นั่นแหละมุมมองเป็นแบบนั้นเลย ถ้าใครมองไม่ออกก็ไปดูอ่า อ่า หนัง เรื่อง อืมที่เพิ่งเข้าโรงเรื่องอ่า The Flash นะครับผมซึ่ง ซึ่งอ่าทีมงานที่เขา create มุมมองการต่อสู้ให้มันเหมือน PlayStation เป็นมุมมองแบบนั้นนะครับ แต่นี่คือเห็นเห็นแต่ต้นแขนตัวเองนะครับ เป็นมุมมองสายตาตัวเองครับ ไม่ใช่มุมมองของบุคคลที่สามที่สังเกตการณ์นะครับจากนั้นผมก็ตื่นขึ้นมาโอ้เสียดายที่ม่วนเนี่ยว่ะ คือเฮ็ดดีกันนะ อืม และมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันต่างมากนะครับในตื่นรู้ตื่นรู้ในโลกของความฝันเนาะสถานที่ตรงนี้บ่มีจริงในโลกข้างนอกแต่ สถานที่ในฝันเนี่ยมันอาจจะ ผมคิดว่าสิบ่คักกว่าโลกข้างนอกอยู่หวะ ในฝันนะเนาะเฮาสิไปเจอหยังแหน่ภพภูมิดวงดาวอิหยังแหน่จิตเฮาสิไปได้ฮอดไส อืมแฮ่งเว้าแฮ่งม่วน อืม อ่าถือว่าเป็นพอดแคสต์ของผมก็แล้วกันนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาแจ่มใสเว้าปานคนเมา ปานคนหยังแต่จริงๆไม่ครับมันพรั่งพรูออกมา เว้าอยู่นี่ก็เว้ารัวๆจนนั่นน่ะเว้ย ถ้าสันสารเคมีเรานี่ที่หลั่งออกมากินเหล้านี่ก็คือ เราเอาอะไรเข้าไปในร่างกายก็คือ สมองก็หลั่งสารเคมีออกมาให้เรารู้สึกอย่างนั้นอีกทีนึง แต่บางครั้งเราไม่ต้องพึ่งเหล่านั้นก็ได้ แต่ถ้าสมาธินะ มันบังคับได้นะ ว่าอยากให้อินโดฟิน ให้รู้สึกจังใดในภาวะตรงใดเพราะว่ามันล้ำลึกมากๆนะสมองเฮานี่ เมื่อเปิดต่อมไพเนียลดวงตาที่สามหรือว่าอะไรที่ผมฟังบทความมาเราอาจจะสมาสมาธินี่แหละครับที่ทำให้ โลกนี้เปลี่ยนไปหลายๆ อือหือโลกภายนอกนะแต่โลกภายในนี่เฮายังกำลังจะเข้าไปผมกำลังจะเข้าไปในโลกภายในว่ามันจะไปขั้นไหนอีจังใด เพราะว่า บ่เชื่อได้จังได๋ล่ะ แต่ละคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องการเปิดต่อมไพเนียล การเฮ็ดสมาธินี่โอ้โหมีแต่รับสุดยอด เกิดมาชาตินี้แกทำสมาธิก็คือไม่เสียชาติเกิดหรอกเนาะผมว่า ขอบคุณมากครับสำหรับบทความนี้โอ้โหแป๊บเดียวเศร้าที่ละอือหือพูดไม่หยุดเลยเหมือน เหมือนคล้ายๆว่า อืม ไม่รู้สิว่าเป็นอารมณ์ไหน แต่มันก็พรั่งพรูมาจากภายในเนาะ ในการเล่าประสบการณ์จริงในครั้งนี้อย่างน้อยผมก็บันทึกไว้ในตรงนี้ขอบคุณมากครับ สำหรับท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้แสดงว่าท่านก็คงจะเป็นคนที่สนใจเรื่อง สมาธิ นะครับเรื่อง ธรรมะนะครับเรื่องการตื่นรู้ ไม่น้อยก็มากนะครับผม ไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่แบบไหน ผมก็คิดว่าทุกคนทำสมาธิได้นะครับตั้งแต่เด็กเลยจริงๆตั้งแต่ในท้องด้วย นะครับ ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์ทุกอย่างเป็นคลื่นความถี่ทุกอย่างส่งออกมาเป็นพลังงานพลังงานก็คือคลื่นความถี่ อือฮึเฮ้ยมึงยังวะเห็นไหมครับเสียงอย่างนี้ คลื่นความถี่พอมันกระทบหูอายตนะของเราโอ้มันรู้สึกยังวะ แต่ ถ้าเป็นภาษาเขียนล่ะแล้วแต่ใครจะมีอารมณ์ยังไง ใช่ไหม มึงอ่านตัวหนังสือเดียวกันตอนนั้นมึง มันตีความหมายได้หลายอารมณ์แต่ถ้ามันออกมาจากปากล่ะ เฮ้ย เฮ้ยงานไงวะเพื่อนเห็นไหมสำเนียงขึ้นความถี่มันรู้สึกต่างกันนะครับ คำบอกของคนนี่แม่งสำคัญอย่างดี เพราะมันมาถือหูของอีกคนหนึ่งห้องบริยูผู้เดียว ส่วนมากการทำสมาธิ หลายๆท่านก็ถึงอยากอยู่ผู้เดียว อยากวิเวก นะมีความสุขอยู่คนเดียวเขามีความสุขในในสิ่งรอบตัวผมเมืองต้นไม้ผมก็หัวเราะผมเห็นหมาเห็นแมวผมก็อ้าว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  อืม อืม ผมไม่รู้มันเป็นจิตเดิมแท้หรือเป็นอะไรหูแต่ว่ามัน อยู่ผู้เดียวเขามีความสุขแต่ว่าเมืองเมืองต้นไม้แล้วก็เป็นสมาธิหมดเป็นเป็นอะไรหมด โอ้ยเอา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 เราไปว่ามาจีครึ่งชั่วโมงแล้ววันนี้ เหมือนแป๊บเดียวเลย อืมอืม นี่แหละครับผม โลกแห่งจิตวิญญาณนะครับ อาจารย์แกพูดบอกว่า โลกแห่งจิตวิญญาณไม่มี กาลเวลาระยะทางและสถานที่ อืม ขอบคุณมากครับ นี่ยังอยากบอกต่อเลย ขนาด โอ้โห ขนาดแค่คืนเดียวผมแบบตื่นในฝันผมยังเว้าได้เป็น ยี่สิบนาที เพราะฉะนั้นอริยสงฆ์ที่มาเทศนาให้เราฟังเป็นชั่วโมงชั่วโมงฟังท่านเถอะครับแล้วแต่จริตใครจะรับไม่รับ เออ พอถึงเวลาฟังปุ๊บธรรมจะเข้าคุณเอง นะยิ่งปฏิบัติยิ่งนะ ไม่ต้องหวังว่าจะไปถึงไหนเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมาเอง เนาะ เอาถ้าผมบวชเช้าปีเนี่ยผมว่าผมเทศสามชั่วโมงนี่ผมกับเออแป๊บเดียวสามชั่วโมงแล้ววะแต่คนนั่งฟังที่บางคนเขาบ่ถึงโอ้ยลงเถิด หัวหน้า เออผมเป็นหัวหน้าอันนั้นครูบา โอ้ย ฟังหมอลำจะบอกคือ เป็นก็เป็นมาละเอาเอาเอาโอ้ยบอกไปกับหัวอยู่เดียว เอาครับขอบคุณมากครับ แต่สิ่งนี้ที่ฟังครูออกมาจาก คำพูดของผมท่านออกมาจากภายในผมก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่เข้ามาเรียกว่าส่งสัญญาณอะไรออกมาที่ให้ผมพูดอย่างนี้แบบนี้นะครับผมมันไม่ใช่ว่าผมจะพูดอย่างนี้ได้ทุกเวลาขึ้นอยู่กับห้วงอารมณ์ หรือว่า อะไรยังไงผมก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันมันพูดออกมาได้อย่างนี้แล้วรู้สึกอย่างนี้นี่บอกไปว่าไม่ยี่สิบสามนาทีแล้วเนี่ย อือฮึ เออผมพูดถึงยี่สิบห้านาทีแล้วกันเนี่ย นะครับอีกสักนาทีหนึ่งผมจะบรรยายสรุปในตัวผมอันนี้ส่วนตัวของผมเนาะ ก็คนเราเนี่ยคือไม่ ไม่มีใครนะครับดีไปทุกอย่างไม่มีใครเลวไปทุกอย่างนะครับ เราเกิดมานะครับผมความรู้ที่อยู่รอบกายเนี่ยครับผมเรา เราเก็บเกี่ยวได้ นะครับ ไม่ว่าจะจากที่ไหนแบบไหน แต่ที่แน่ๆนะธรรมชาติรอบกายเรา ไม่ว่าจะข้างในหรือข้างนอกนะครับมีเก็บความรู้มากมายอยู่ที่เราจะเข้าถึงและเข้าใจและนำมา ปรับปรุงเปลี่ยนใช้หรือจะนำไปต่อยอดไปข้างหน้าหรือจะทำอะไรแบบไหนได้ ผมว่ามันไม่สิ้นสุดจริงๆ ไพ่ล่ะ ถ้าแข่งกันนะผู้ใดล่ะที่อยู่อยู่ปลายสุดยอดที่บอกว่าเฮ้ยมันสุดตรงนี้แหละผมว่าไม่น่าจะมีที่สิ้นสุด น่าจะเป็นอะไรที่ เหนือจินตนาการ เนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำให้ผมได้มาพูดถึงจุดนี้ไว้เตือนประสบการณ์ครั้งแรกของผมอ่ะห้าสิบเก้าวิอ่ะ อ๋อลืมไปตัวเลขของ Lightworker นะครับผม ตะกี้ ผม กำลังจะหยุดเวลาอยู่ที่ สิบเอ็ด จุดหนึ่งเอ็ด วินาทีนะครับงั้น